าพฟาร์มครับ พิกัดกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 0972098528 ครับ นี่ครับ <coughs> มาปล่อยงัวกินหญ้า นำข้างทางนะครับ ถนนสี่เลนครับหญ้าหลายอยู่นี่ครับ เดี๋ยวต้นศาสตร์เริ่มมากินหญ้านี่ครับ เริ่มกินหญ้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เด้อ นะ <laughs> ล่าซะแล้ว เอาลงรถมาใส่หญ้าเลย เอาปานนั้นแหละวะเศร้าห้องแล้วพี่น้องหิวแล้ว นี่ ลูกตัวที่สองครับ ความสูง135บวกลบอยู่ดอกครับ นี่ได้เครื่องดำเครื่องโบดเด้อพี่น้องมันกินหญ้างับๆดีๆกันกินหญ้าดีจังซี่10มื้ออ้วนเป็นตัวไม้พี่น้องเอ้ย นี่ เปิดราคาไว้9,000นะครับนี่แม่งัวครับแม่งัว เอาไปเลี้ยงพี่น้องเด้อเลี้ยงตัว ลูกขายไป4 5 6 เดือนบ่รู้ว่าทับบ่ทับแม่ก็เด้อ ใส่เครื่องดำเครื่องบด หางก็เลยคอเข้าอยู่ เกิดงามทั้งกูหน้ากูหลังเบิ่งการกินหญ้าพี่น้องเด้อ กินหญ้าโชว์มื้อนี้ครับหิวซะแล้ว พิจารณาเบิ่งพี่น้อง9,000เด้อนี่ส่งให้ฟรีเพื่ออีสานครับ ถ้าอยู่ข้างถนนเสียงรถสิเข้าอยู่แต่ว่า ภาพเสียงสิเป็นจังไดภาพเสียงสิดีบ่ผมใส่ไมค์อยู่ ใส่ไมค์ตัดเสียงอยู่แต่ว่าภาพ สิชัดบ่ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดได้บ่ นี่พี่น้อง9,000ครับแม่งัวครับนี่ได้เร็วพี่น้องเด้อ ต้องห่วงลูกแล้วไปเอาไปทับเอาเลยครับนี่มันทับมาแล้วบ่ฮู้เด้อครับให้พี่น้องไปลุ้นเอา นี่ เอา โอ้ยกินหญ้าดีบ่ได้เบิ่งแล้วหิวห่วงลูกห่วงหมู่บ้านบ่กินหญ้า มื้อนี้กินหญ้าแล้วครับ มีบือมีเรื่องเด้อครับ9,000ครับ 0972098528 ครับ ภาพฟาร์มครับร้อยเอ็ดครับ นี่โอ้ย นิ่งแล้วนิ่งแล้วพี่น้องนิ่งแล้วมื้อนี้ นี่ ปล่อยกินหญ้าเกี่ยวเขาออกหญ้าพอได้กินในเรื่องอยู่ในกลางทางหญ้าหลายๆพี่น้อง นี่ หญ้าหวายไหม พระเจ้าถมที่ไว้หญ้ามันขึ้น ห้อยมีของเจ้ามันก็มาตัดอยู่หรอวะแต่ว่ามันหลาย สังเกตเบิ่ง 9,000 ครับ ด่วนๆ ครับ บ่ได้โทรก่อนได้ก่อน ส่งให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันเป็นแม่งัวนะ ได้เร็วกว่ากันอยู่ มื้อนี้ก็ไปหาที่งัวสาวน้อยก็ได้ บ่ได้คือกัน เขาเจ้าบ่อยากแยก คันไปเจอหมู่เขาเจ้าแยกไว้แล้ว แยกมาแล้ว มันใครอยู่นี่ครับ คันอยู่กับแม่เลยจังซี่ เขาเจ้าบ่อยากแยกครับ คันแยกก็แพง 12,000 13,000 15,000 จังซี่ โอ้ ซื้อได้เด้อ โอ้ ขายบ่ถึงเนาะ ครับ เอา พิจารณาเบิ่งพี่น้องเด้อ หลายคลิปแล้ว เอา ด่วนๆ ครับผม 9,000 0972098528 ครับ สุภาพฟาร์มครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยครับ ครับผม ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ